เคยสงสัยไหมครับว่า วิศวกรจราจรบางท่านเขาใช้เซนส์หรือใช้ไพ่ป๊อกในการตัดสินใจว่า ตรงไหนควรมีไฟแดง บางแยกเนี่ย รถวิ่งกันถล่มทลายเหมือนแจกฟรี แต่กลับไม่มีไฟสักดวง ปล่อยให้เราวัดดวงประสานงากันตามยถากรรมเหมือนเล่นเกมวัดใจ แต่พอขยับไปอีกนิด อ้าว แยกซอยเล็กๆ ที่มีรถออกมาแค่วันละ 3 คันครึ่ง พี่ท่านดันติดตั้งไฟแดงระบบ AI อัจฉริยะแบบ Full Option สั่งหยุดรถทางหลักนาน 3 นาที เพื่อให้แมวเดินข้ามฝั่งแบบสง่างาม ผมเห็นแล้วก็ได้แต่ภาวนาให้ระบบมันพังวันเว้นวันจริงๆ ตามหลักการจราจรศาสตร์ที่ผมมโนขึ้นมาเองนั้น ไฟแดงมีไว้เพื่อจัดการจุดตัดของความขัดแย้ง หรือ conflict point แต่ในความเป็นจริงของถนนไทย ไฟแดงดูเหมือนจะมีไว้เพื่อสร้างจุดตัดของความรำคาญมากกว่า ลองสังเกตดูสิครับ บางเส้นทางพี่จะขยันมีไฟแดงติดๆ กันไปไหน ห่างกันไม่ถึง 200 เมตรไฟแดงหนึ่ง ห่างไปอีกนิดไฟแดงสอง นี่ถนนหรือบันไดงูครับ เขียวปุ๊บ ออกตัวยังไม่ทันเข้าเกียร์สี่ อ้าว แดงอีกแล้ว ชีวิตผมต้องติดแหง็กอยู่กับแสงสีแดงมากกว่าความอบอุ่นในครอบครัวเสียอีก แล้วที่แสบที่สุดคือ ไฟแดงผีสิงครับ ประเภทที่ตอนตี 3 ถนนโล่งชนิดที่เอาเสื่อไปปูเฮกล่อมลูกนอนกลางถนนได้ แต่ไฟดันเปลี่ยนเป็นสีแดงดื้อๆ แถมรอนาน 180 วินาที ผมก็นั่งจ้องไฟแดงไป จ้องกระจกหลังไป กลัวจะมีเพื่อนร่วมทางที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งเบาะหลังแทน นั่งรอจนรากจะงอก เพื่อให้ระบบคอมพิวเตอร์มันรู้สึกภูมิใจว่า เออ ข้าได้ทำหน้าที่หยุดรถแล้วนะ ทั้งที่รถทางขวางไม่มีแม้แต่เงาจักรยานสักคัน ในทางวิชาการเขาบอกว่า ไฟแดงช่วยลดอุบัติเหตุ แต่ในทางพฤติกรรมศาสตร์ มันกลับสร้างนักแข่ง F1 ชั่วคราวขึ้นมาทันทีที่เห็นไฟเหลือง คนปกติจะเบรก แต่คนไทยจะตะโกนว่า เหยียบมิดดิ รออะไร จนไฟแดงกลายเป็นแค่สีประดับตกแต่งถนนให้ดูมีสีสันยามค่ำคืนไปเสียอย่างนั้น สรุปแล้ว ไฟแดงบางที่มันไม่ได้มีไว้เพื่อความปลอดภัยหรอกครับ แต่มันมีไว้เพื่อทดสอบว่าเรายังมีขันติเหลืออยู่แค่ไหน หรือไม่ก็มีไว้เพื่อให้พ่อค้าพวงมาลัยได้มีทำเลทองในการประกอบอาชีพนั่นแหละครับ